เกษราสิริจันทร์ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนวัดถั่วทองค่ะ ที่มาและแนวคิดของโครงการถั่วทอง Power Kids ผู้พิชิตแห่งสายน้ำก็เกิดจากการที่เราต้องการที่จะปลุกเร้าพลังและศักยภาพที่มีอยู่ในตัวตนของเด็ก ให้เด็กค้นพบความสามารถ ที่ยิ่งใหญ่ของตัวเองในการดูแลรักษาทรัพยากรน้ำและสิ่งแวดล้อม ซึ่งผู้วิเศษ ผู้มีพลังที่สามารถจะปกป้องโลกจากมลภาวะต่างๆได้ไม่ได้มีแค่ในการ์ตูนเท่านั้น แต่มีตัวตนปรากฏขึ้นจริงๆ ในนามถั่วทอง Power Kids ผู้พิชิตแห่งสายน้ำโรงเรียนวัดถั่วทองค่ะ จริงๆโครงการเกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์น้ำและสิ่งแวดล้อมเนี่ยโรงเรียนเราดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยที่เรากำลังกังวลเกี่ยวกับเรื่องของโควิด -19 เนี่ย ก็เราก็อาจจะละเลยเรื่องนี้ไป แต่เราต้องไม่ลืมว่าไม่ว่าโรคจะเปลี่ยนไป หรือโรคภัยไข้เจ็บจะลุกลามยังไงก็ตาม แต่น้ำก็เป็นสิ่งสำคัญที่อยู่กับเราตลอดชีวิต ดังนั้นก็อยากจะปลุกเร้า เรื่องนี้ให้เข้มแข็งมากขึ้น ให้มีความยั่งยืนมากขึ้น คือประโยชน์ที่เราได้รับจากโครงการถั่วทอง Power Kids นี่ก็คือการที่เด็กของเราเนี่ย ค้นพบความสามารถของตัวเอง มีจิตสำนึกเห็นคุณค่าของทรัพยากรน้ำ แล้วสามารถที่จะลงมือปฏิบัติได้ด้วยตนเอง และที่สำคัญมากไปกว่านั้นคือเด็กสามารถหาเครือข่าย ในการที่จะร่วมกันดูแลรักษาแหล่งน้ำ ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ การต่อยอดโครงการให้เกิดความยั่งยืน คือต้องใช้วิธีการเรียนการสอนที่เหมาะสม โดยเราจะบูรณาการเรื่องของสิ่งแวดล้อมเข้ากับกลุ่มสาระต่างๆ ให้เป็นการเรียนการสอนที่เป็นธรรมชาติของชีวิต ไม่แตกแยกไปจากเรื่องอื่นๆ โดยมีหลักสูตรสิ่งแวดล้อมศึกษาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน โดยเราดำเนินการตามกระบวนการ7ขั้นตอนของหลักสูตรสิ่งแวดล้อมศึกษา เริ่มจากเด็กที่จะต้องหาปัญหาด้วยตนเอง ออกแบบกิจกรรมด้วยตนเอง ดำเนินงานด้วยตัวเองค่ะ คือเด็กๆของเราเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่กระบวนการแรกเลย คือเรื่องเด็กจะต้องตระหนักรู้ในปัญหาที่เกิดขึ้นใกล้ตัว ปัญหาจากแหล่งน้ำต่างๆ สามารถที่จะวิเคราะห์สาเหตุของปัญหาได้ แล้วก็วางแผน แล้วก็ลงมือปฏิบัติได้ด้วยตนเอง แล้วสามารถที่จะเผยแพร่สิ่งที่เขาปฏิบัติเนี่ยให้กับผู้อื่นได้รับรู้ เป็นการส่งทอดแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นต่อไปค่ะ เด็กเนี่ยเป็นพลังบริสุทธิ์นะคะ ในการที่จะทำกิจกรรมต่างๆ เพราะฉะนั้นพลังที่เกิดจากเด็กเนี่ย จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้อย่างมากมายมหาศาลค่ะ การรูปแบบการสอนของเราให้เด็กเห็นความสำคัญของทรัพยากรน้ำและสิ่งแวดล้อมก็คือเราต้องเริ่มจากสิ่งที่ใกล้ตัว เด็กต้อง ก็สำหรับรางวัลที่เราได้รับจากการดำเนินโครงการนะคะ เป็นสิ่งที่เราไม่กล้าคาดหวังนะคะ เพราะเราก็รู้สึกว่าโรงเรียนอื่นๆเนี่ยเขาก็เต็มที่กับการที่จะ ปลูกฝังเด็กของเขาให้ดูแลรักษาน้ำและสิ่งแวดล้อมเหมือนกับโรงเรียนเรา แต่ทันทีที่เราได้ทราบว่าเราได้รับรางวัล สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความดีใจและภาคภูมิใจ ที่มีคนเห็นความสำคัญของสิ่งที่เราทำ แล้วก็เกิดภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งในการที่จะคอยสนับสนุนการดำเนินงานของเรา แล้วก็เดินไปเคียงข้างกับเราในการดูแลทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะว่า คือน้ำและสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามาก คือเราต้องช่วยกันรักษาเพื่ออนาคตของลูกหลานของเรา ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนค่ะว่าเรามาร่วมกันเป็นภาคีเครือข่าย เป็นกัลยาณมิตร เป็นเพื่อนร่วมทาง ในการที่จะดูแลรักษาโลกของเราให้น่าอยู่ต่อไป